สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปนมัสการ รอยพระพุทธบาทบนยอดเขาคิชฌกูฏกันค่ะ
เราจะไปซื้อตั๋วขึ้นข้างบนกันนะทุกคน
ที่เพื่อนที่เหลือก็ยืนคอยนะครับ ไม่ต้องมายืนแถวให้มันไกลนะให้มันยาวนะ อันตรายนะครับรถลาจะเฉี่ยวชนเอานะครับ
ไป โอ้โห
ในแบบ เขาคิดว่าคนมาเดินมันคงไม่ห่วงสวยไงเขาเลย
แต่ว่าน่าจะห่วงอยู่นะ
ใช่
ไปทางไหนกันนะ ทำ แล้วพี่เห็นเขาว่างั้นใช่เห็นเขาบอกคนละ10 บาท ถ่ายเทียบก่อน
แกม
อันนี้ก็จะเป็นขาขึ้นนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางขึ้นไปยังลานพระพุทธบาทนะคะ ที่อยู่บนยอดเขา คิชฌกูฏนะคะ
นี่จะได้เอาไปฝากตรงนี้ ไป โอ้เปิดไฟให้สัญญาณกันนะครับ โอ้โห กำลังเดินทางขึ้นกันนะครับ
เราขึ้นมาคันเดียวเขาลงไปเป็น10แล้ว
โอ้
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงจุดที่ต้องลงรถแล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะต้องเดินเท้าขึ้นไปที่ลานแสวงบุญด้านบนกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ตรงนี้ก็แวะมาเพิ่มพลังบุญก่อนขึ้นไปด้านบนนะคะ
จากนางสาวมาลัยรักพวง
ขอพรให้การเดินทางราบรื่นได้เลยนะคะ
กรุงเทพมหานคร ร่วมทำบุญข้าวสารน้ำดื่มกระสอบเป็นกระสอบที่ 28 เทวดานางฟ้านางสวรรค์ตามรับผลรับบุญ
เนียนๆนนไทยถ่ายตรงบาทเลย
โจ บัตรไหนบัตรพระนะ
ใช่
เขาเอาดอกเข้าดอกไม้ก็พอละมั้ง
ไม่เขาต้องโยนให้เข้าบาท น่นเห็นไหม เสียงดังกิ้ง โอ้ยไม่ได้ใกล้เคียงเลย
เอาตรงนะไม่เห็น
ไม่ได้ใกล้เคียง
ก็นี่ตรงนี้เดี๋ยว
เอาแรงๆไอ้ถึงตัวบานเลย ต้องไอ้โยนไม่ถึงอะไรอันที่โยนอันเดียวไม่ถึง อะไรอันน่ะสมมติห้าอันน่ะ ยังไงยังไงก็เข้า
ระหว่างมือกับเท้ามันไม่ร่วงลงมา
บอก
เออ ไปเถอะ
มื้อเช้าวันพรุ่งนี้ นะก็ขออนุโมทนาสาธุขอให้ทุกชื่อทุกนามสกุล ที่ได้ร่วมบุญในวันนี้นะถวายพระทหาร แด่พระสงฆ์บนเขาคิชฌกูฏมื้อเช้านะจงมีพละกำลังร่างกายแข็งแรง มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยาก นะความอดอยากยากจนเห็น มีคำว่าไม่มีที่ลำเค็ญ ความร่มเย็นขออย่าได้ขาดทุกชาติไป ปกติแล้วใช้เล่มเดียว วันเสาร์วันอาทิตย์ใช้สองเล่ม เพราะว่าผู้แสวงบุญมากันเยอะ แต่ส่วนท่านที่จะทำบุญวันเกิด Happy Birthday บนเขาคิชฌกูฏก็ใส่บาตรพระประจำวันเกิดอันนี้ทำบุญทองเข้าบ้านเรียกเงินล้านเข้ากระเป๋า สาธุขอให้โชคดี มีลาภสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย ก็กลับไปร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ตรงนี้100 บาทรับเป็น
นี่จ้ะ
โอ้ ชนแก้วน้ำเก๊กฮวย ตุ่ม
เห็นด้วย อืม ไหนคะดูไปอาบน้ำที่ไหนมัน
ฝนตก
ฝนตกเหรออ๋อโอเค ฝนตกไงซันน้ำมันตุ่มหมดแก้วนะ
อ่า
โอ้
ไปดู เดี๋ยวพี่มาร้อนกันเดี๋ยวดูควันออก มันร้อนนะครับตุ่มมันร้อนกัน
เราไปได้ของดีมานะคะ ทุกคนนี่เป็นธนบัตรเรียกทรัพย์เรียกเงินนะคะ จะมีคาถานะคะ ให้สวดภาวนาทุกวันนะคะทุกคน ถึงแล้วค่ะลานด้านบนค่ะ
เมื่อให้ทุกท่านขอพรนะจ๊ะท่านจะขออะไรอยู่ในจิตในใจท่านแล้วนะ เมื่อท่านขอพรเสร็จสับเรียบร้อยนะจ๊ะให้ท่านลุกมาปิดทองสิริมงคลนะจ๊ะ และเอามือแตะลงไปที่พระบาทนะจ๊ะเพื่อรับพลังแห่งความสำเร็จแห่งความร่ำรวยของเราแล้วเอาลูกกระหม่อมเรานะ แล้วก็ไปที่มงกุฎพระพุทธเจ้านะจ๊ะเอาหน้าไปซบนะจ๊ะท่านใดที่มีทุกข์มีสุขมีโรคมีภัย มีสิ่งมัวหมองในจิตในใจลูกไม่ขอเอากลับลงไปลูกขอฝากไว้ที่นี่ อาจารย์ให้ท่านได้ขอบารมีขององค์ทวยเทพเทพาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านประทับอยู่บนยอดเขาคิชฌกูฏนี้ขอได้โปรดจงอภิบาลขอจงประทานพรนี้ให้ลูกด้วย ลูกประสบความสำเร็จสมเหตุเจตนาลูกจะกลับขึ้นมาลูกจะนำอะไรมาถวาย จะเป็นผลไม้ไข่ต้มจะเป็นขนมนมเนยหมูเห็ดเป็ดไก่หรือท่านจะมาบวชชีบวชพราหมณ์ถวายเป็นพุทธบูชา3 วัน 7 วัน ก็แล้วแต่ท่านจะตั้งจิตปรารถนานะจ๊ะ แล้วก็กลับลงมาที่ฝ่าพระหัตถ์นี่นะจ๊ะใต้เหลือบหินตรง ท่านพระอาจารย์ปราบพรมน้ำพระพุทธมนต์นี่นะจ๊ะกลุ่มเบื้องซ้าย ของพระพุทธเจ้านะจ๊ะเขาเรียกว่ามือฉมวยมือฉมังเลยนะท่านจะไปหยิบฉวยอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะจ๊ะ โดยเฉพาะนักบุญท่านใดที่เกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับการค้าการขายการงานการลงทุนนะการเงินการทองนะจ๊ะ ส่วนกองปูนเล็กๆนี่คือหยาดพระโลหิตนะจ๊ะท่านใดที่ปรารถนาให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงไม่ให้มีโรคภัยไข้ป่วย ให้ท่านเอามือแตะลงไปให้เต็มอุ้งมือเรานะจ๊ะแล้วก็ลูบ ขาลูบแขนลูบเนื้อลูบตัวของเราแต่จะและปรารถนาให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงทุกภพทุกชาติไปนะ พร้อมแล้วตั้งใจกราบรอยฝ่าพระบาทพร้อมกัน3 ครั้งนะจ๊ะกราบ กราบ กราบ ต่อไปตั้งจิตตั้งใจเปล่งวาจาว่านะโมดังๆพร้อมกันสามจบเคารพพระรัตนตรัยนะจ๊ะ อย่านั่งทำปากขมุบขมิบตามเข้าไปนะเดี๋ยวจะไปนั่งดูเขารวยนะกลับไปอยากจะรวยให้เขาดูว่านะโมดังๆนะ นะโม
โมตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะ ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ต่อไปทุกท่านตั้งจิตน้อมใจนะจ๊ะเราจะเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อน้อมถวายเครื่องสักการะบูชาและให้ทุกท่านนั้นได้อธิษฐานจิตขอพร ให้ท่านได้เปล่งวาจาว่าตามดังๆนะอิมัง
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาทา
สัจจา
สัจจา
คารเวนะ
คารเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ทุติยมปี อิ
นี่เราก็
ไป
กำลังจะกลับ
ใช่ไหมครับ
จากที่ขึ้นมาเมื่อกี้นี้เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่ากี่โมง
ครับ นี้ โอ้ยหลวงไต่นี่ชุดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย หลวงไต่ชุดที่เท่าไหร่แล้ว
อุ้ยสบาย ดมไม่ใช่
เห็นพอดี ไป ขากลับ ลงมาจากรอย พุทธบาท
สบายมากทุกคน ไม่เหนื่อย
ดี
ที่เห็นดมยาดมอ่ะ เขาเรียกว่าเพิ่มออกซิเจนเข้าปอด
ออกซิเจนมาก
ทำกุศลด้วยกันลูกๆ
เคาะระฆังโดยใช้เหรียญนะคะก็เป็นอีก
มีที่ตายไปยังขาดบุญอยู่นะลูกนะ
กิจกรรมหนึ่งนะคะที่
มาทำบุญสัก10 บาท20 บาทนะครับอนุโมทนาใส่ในตู้ก็ได้เนาะ
น่าสนใจมากๆสำหรับการมาเขาคิชฌกูฏค่ะ
ถ้าเรามี
แสวงบุญเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับไปด้านล่างนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นขาลงนะคะทุกคนหวาดเสียวมากๆเลยค่ะ เขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆแห่งหนึ่งเลยนะคะทุกคนค่ะ
อันนี้มีคนเดิน มีคนเดินขึ้นเขาด้วย ฮัลโหล
มีนักแสวงบุญนะคะ เดินทางมาสักการะนะคะ ที่ด้านบนเขาคิชฌกูฏนะคะ เป็นจำนวนมากเลยนะคะในแต่ละปี จะเปิดให้เข้าชมเป็นช่วงต้นปีนะคะทุกคน รถก็จะเป็นของเจ้าหน้าที่นะคะ ที่สามารถขึ้นมาได้นะคะ
อืม
เราไม่สามารถขับรถขึ้นเองได้นะคะทุกคน เพราะว่าต้องใช้ความสูง
เออโอ้เต็มลำเลย เออ เขาได้ เขาบนไว้ป่ะเนาะ สู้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 
40
นี่ตอนนี้เรา นี่มาถึงตอน 4 ทุ่ม
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ จบแล้วนะคะกับการแสวงบุญที่เขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะทุกคน อย่าลืมมาทำบุญกันเยอะๆเลยนะคะ บ๊ายบาย